คุณอาร์ตผมมาแล้ว
มาแล้ว
นี่ไง
โอ้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลยฟันเหี้ยฟันจัด
นี่หน้าตัวละครผมมันจะแบบ สวัสดีค่ะ คิมมี่เองค่ะ สวัสดีค่ะคุณอาร์ต
โคตรเหี้ยเลย เดี๋ยวดูเราดูออมนี่ออมมันออมมาแล้ว
ตัวหนูก็ปกติ มาแบบเดิมๆเลยเปลี่ยนแค่สีนิดหน่อย
ชามาเร็ว
คือกูก็ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าพวกมึงไม่ปั่นนะนี่ปั่นเฉยเลยสัตว์กูไม่ปกติเฉยเลย
ตีนี้ไม่มีใครปกติให้คนนะ ใช่ไหมชา โอ้ยชาเร็วๆคนอื่นเขารอเนี่ย
2 hours later.
มาแล้ว ทำไมสร้างบ้านตรงนี้กันนะ
ตรงนี้ไม่
ด้วยชา
ตรงนี้ไม่หินเฮ้ยเราเป็นสองคนที่แต่งตัวได้ปกติมนุษยชนสุดละ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ดูพวกนั้นดูสิ
ไม่ทำไมพูดอย่างนี้
สวัสดีจะไม่สาวน้อย
<laughs>
สวัสดีเจ๊ด้วยสิจ๊ะที่นี่เจ๊ใหญ่สุดรู้ไหม
โอ้ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าใหญ่
เรา ไอคนช่วยด้วยนี่ถ้าเป็นลงไปทำอะไรวะน่ะ
อยู่ไหนวะ
ทำไมมันสีม่วงงั้นน่ะ
เราจะหมดแล้ว